สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหาเงินจาก YouTube โดยที่ไม่ต้องยังไม่เปิดสร้างรายได้อ่ะก็ตอนนี้นะครับผมไข่แตกแล้วพูดง่ายๆว่ามีรายได้กับเขาแล้ว ในการทำช่อง YouTube ช่องใหม่ ซึ่งคน Subscribe เมื่อวานดูเท่าไหร่วะ112 คน ไข่แตกเรียบร้อยแล้ว คือปกติอะมากันก่อน การหารายได้จาก YouTube อะมันจะแบ่งออกเป็น 3 แบบ จะแบบว่ากี่แบบไม่รู้อ่ะ3แบบแล้วกัน แบบแรกก็คือ รายได้จากโฆษณา รายได้จากโฆษณาคุณจะสร้างรายได้จากโฆษณาใน YouTube ได้ก็ต่อเมื่อ คุณมี 1,000 Subscriber หรือ 1,000 ผู้ติดตามมา และ การเล่นวิดีโอใน 365 วันที่ผ่านมาคือ 4,000 ชั่วโมง คือปัจจุบันนะผมน่าจะไป 700 ชั่วโมงแล้ว Subscribe มีอยู่ 100 คน ก็คิดว่าชั่วโมงไม่น่าจะมีปัญหา Subscribe จะมาทีหลังแต่โดยส่วนมากเขาจะ Subscribe เต็มก่อนที่จะชั่วโมงบินอันนั้น แต่ผมก็ไม่ซีเรียสอะไร สาเหตุที่ของผมชั่วโมงเต็มก่อนเพราะว่าคลิปผมเป็นคลิปแบบอธิบายละเอียดอะ คือสำหรับ คลิปที่ Subscribe เต็มก่อนอย่างเงี้ยมันเป็นคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย คนเขาเข้ามาดูก็ Subscribe อย่างคลิปนึง3นาที5นาทีอะไรอย่างเงี้ยคนก็ดูสั้นๆมันทำให้ Subscriber เต็มก่อนแต่ของผมมาเป็นคลิปคนดูเฉลี่ยก็ 6-7 นาทีเหมือนกับไอช่องนี้แหละ ทำให้ชั่วโมงมัน น่าจะเต็มก่อน ก็จะเปิดสร้างรายได้ได้ก็ 1,000 sub พร้อมกับ 4,000 ชั่วโมงใน 365 วันที่ผ่านมา ก็บางคนเว้ยบางคนเหลือ3คือบางคนมันไม่รู้จริงๆนะมันไม่ยอมอ่าน บางคนเว้ยเขาแบบว่าเขาทำช่องมานานแล้วแหละ ทำช่องมาหลายปีแล้วแหละแล้วก็เขาก็ดูชั่วโมง 3,900 อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันรุ่งขึ้นชั่วโมงมันลดเหลือ 3,800 แล้วเขาก็มาถามในกลุ่มว่าเอ้ยชั่วโมงมันทำไมอยู่ๆมันลดได้มันต้องเพิ่มขึ้นได้อย่างเดียวไม่ใช่เหรอมันคือชั่วโมงใน365วันที่ผ่านมา คือถ้าเกิดสมมติบางคนเนี่ยนะ มีเป็น เนี่ยคืออันเนี้ยมันจะเห็นผลได้เลยนะคือบางคนมีเป็นพัน sub เว้ยแต่ subscribe นั้นแม่งไม่ได้ดูเลยคือถ้าเกิดมันคุณมีเป็นพัน sub นะผมเชื่อว่า1ปีที่ผ่านมามันต้อง มีคนดูเกิน 4,000 ชั่วโมงอะ แต่ส่วนมากแม่งปั๊มบางคนปั๊มบางคนแม่ง sub แล้วก็หายหัวไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้แม่งแบบว่าชั่วโมงบินไม่ถึง ก็รายได้จะสร้างตอน จะสร้างจาก YouTube ได้นะตอน 1,000 sub แล้วก็อะไรวะ เขาเรียกว่าเหี้ยอะไรวะ 4,000 ชั่วโมงบิน4,000 ชั่วโมงรับชมรวมกันทั้งช่องใน 365 วันที่ผ่านมา แล้วเวลาสร้างรายได้เราต้องผูกบัญชีกับ AdSense ซึ่งเราต้องสร้างบัญชี AdSense เว้ย แล้วมันเหมือนกับว่ามันจะมีพินก็คือที่ไว้ตีไว้ดีดทุยไอสัตว์ มันจะเป็นอันนั้นเว้ยครั้งแรกอ่ะ คือครั้งแรกที่เราสมัคร AdSense น่ะมันจะให้เอาดูหมากูโหด ครั้งแรกที่เราสมัคร AdSense น่ะมันจะให้ยืนยันที่อยู่เว้ยมันจะส่งพินมาก็ประมาณอาทิตย์นึงเดือนนึงอะไรไปไม่รู้อะจะเป็น Google AdSense อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นที่ผมสมัครสร้างรายได้ตอนนั้นผมยังอยู่หอที่กรุงเทพอยู่ ก็ลืมไปแล้วแต่เท่าที่จำได้นะคือมันจะส่งพินมาจำไม่ได้ว่ากี่วันแต่เดี๋ยวนี้มันบอกว่าเดี๋ยวนี้มัน คือกูสร้างมาตั้งแต่7 ปีที่แล้วมั้ง7 ปีที่แล้ว 6-7 ปีที่แล้วที่ทำ YouTube อะนะที่เริ่มสร้างรายได้ได้แต่ตอนนั้นเป็นช่องกากๆกินเกียน ก็คือถ้าเกิดสมมติเราครบ 1,000 Subscribe ครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วใช่ปะ เราก็ผูกบัญชี AdSense ผูกบัญชี AdSense คือมันจะเริ่มนับตังค์ให้เราแล้วเอ้ยยังดิมันต้องกดยืนยันว่าสมัครรับเงินสมัครสร้างรายได้แล้วก็รออนุมัติซึ่งบางช่องอ่ะมันก็อนุมัตินานบางช่องมันก็อนุมัติไม่นานคือถ้าเกิดสมมติเราทำช่องที่มันเป็นความรู้ที่มันแบบ ดูอย่างไงที่มันก็ไม่เทา มันก็อาจจะอนุมัติไวแต่ถ้าเกิดเราทำช่องที่แบบมันหมิ่นหมิ่นเมเมอย่างเช่น ช่องใบหวยช่อง วิเคราะห์ผลฟุตบอลอะไรเงี้ยมันหมิ่นหมิ่นไงว่าแบบไอสัตว์มันจะวิเคราะห์เนี่ยมันแบบเอ็นเอ็น ไปทางพนันวิเคราะห์ที่อะไรต่อเครื่องคูบรูปอะไรเงี้ยมันหมิ่นเหม่ไปทางชักชวนให้เล่นพนันอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะอนุมัตินานแต่เท่าที่ผมลองมานะ ช่องที่เป็นความรู้อนุมัติแป๊บเดียวประมาณอาทิตย์นึง ช่องที่เป็นความรู้ช่องที่เป็นรีวิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบช่องใบหวยช่องอาจารย์ SJ เลขเด็ด69อะไรเงี้ย มันจะอนุมัตินาน เท่าที่อันนี้ข้อมูลนะผมไม่ได้ทำหรอกช่องใบหวยแต่ช่องความรู้มันอนุมัติค่อนข้างเร็ว พอมันอนุมัติปุ๊บ มันก็จะส่งเขาเรียกว่าอะไรวะพิน มาทางที่อยู่เรา มันจะส่งพินมาทางที่อยู่เราส่ง แล้วเราก็ต้องเอาพินนั้นใส่ใน AdSense ขั้นตอนทำไงไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงไปดูช่องอื่นเถอะ ว่ามันใส่พิมพ์ใน AdSense ยังไงเพราะว่ามันอัปเดตอยู่เรื่อยๆอ่ะกูจะมาพูดเพราะว่าก็ไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่กูพูดมันเป็นสิ่งที่7 ปีที่แล้วมึงไปดูช่องอาจารย์เสกสรรหรือไปดูช่องอื่นๆนะรีวิวการรับพิน YouTube อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีช่องเว้ยไม่มันจะมีช่อง 10K Subscribe ไม่ได้เป็นช่องไว้เป็นกลุ่ม 10K Subscribe กูก็เข้าไปดูแหละมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็มีนิดๆหน่อยๆอ่ะกูก็ไม่ได้สนใจอะไรกูก็เข้าไปดูว่าเอ๊ะดูไปติดตามข่าวสารเฉยๆเวลากูจะเข้ากลุ่มกูจะไปติดตามข่าวสารกูจะเป็นคนหยิ่งไว้กูจะไม่อ่านความรู้จะแบบมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากูกล้าพูดนะความรู้แต่ละช่อง มันทำตามกันไม่ได้เท่าที่ทำมานะแต่กูมันก็ไม่ได้ไม่ค่อยดังสักช่องอะยังไม่ถึงแสนซับแต่ก็สร้างรายได้มา2ช่องแล้ว ก็สร้างรายได้มา2ช่องและช่องที่3กำลังทำอยู่ ก็ถ้าเกิดสมมติคุณจะสร้างรายได้จาก YouTube เลยนะก็อันนี้รายได้มาจากไหนรายได้มาจากตังโฆษณา ถ้าเกิดยิ่งคนดูเยอะโฆษณามันก็ คลิปยาวมันจะรายได้ดีเว้ยซึ่งสังเกตนะคือคลิปสั้นนะโฆษณามันก็จะแบบว่าอัดให้น้อยอ่ะสมมติคุณคลิป3นาทีอย่างเงี้ยโฆษณาแม่งก็ใส่ได้ใส่แค่ข้างหน้าแต่ถ้าเกิดคลิปเกิน8นาทีมันจะมีช่วงโฆษณาช่วงกลางรายการ ถ้าคลิปเกิน8นาทีนะ กูเลยก็ต้องทำคลิปยาวๆไงคลิปเกิน8นาทีมันจะใส่ช่วงโฆษณาช่วงกลางรายการได้แต่ถ้าเกิดคลิปสักชั่วโมงเงี้ยโฆษณาก็อาจจะลงเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่เป็นความลับเว้ยไม่ได้ความลับหรอกกูสังเกตว่าไอ้เหี้ย คลิป บางคลิป คลิปที่เปิดข้างโฆษณามันจะยอดวิวดีกว่าเว้ยคือบางคลิปเว้ยกูอยากจะมันมีอยู่2คลิปมั้งที่กูอยากจะทำให้แบบว่าคนเขารู้จัก channel กู โดยที่กูไม่เอาโฆษณาไปลงเว้ย ซึ่งกูรู้สึกว่ามันพอเราไม่เอาโฆษณาไปลง YouTube มันนำเสนอ คลิปนั้นน้อยลงเว้ยอันนี้เป็นเรื่องที่กูสังเกตนะ ไม่มีคอร์สไหนบอกนะไอสัตว์เดี๋ยวแต่กูก็จะเดี๋ยวตัดไปลงในคอร์สเปิดคอร์ส คิดสัก 3,000 นี่เหี้ย เฮ้ยมันต้องรายได้ก่อนมันต้องรายได้แบบเป็นแสนก่อนเดี๋ยวกูจะมาเปิดคอร์ส 3,000 10 คนไม่กูก็ได้ 30,000แล้วไอ้เหี้ยมันเฮ้ยแต่มันมีรายจ่ายเว้ยYouTube มันมีรายจ่าย คือกูสังเกตนะ คลิปไหนแม่งเปิดสร้างรายได้มันจะยอดวิวมันจะเยอะกว่าคลิปที่ไม่ได้เปิดสร้างรายได้อาจจะเป็นเพราะว่าYouTube มันก็อยากได้ตังค์เนาะมันจะนำเสนอคลิปที่ไม่เปิดสร้างรายได้ไปเยอะไปเพื่ออะไรมันก็ต้องนำเสนอคลิปที่เปิดสร้างรายได้มันจะได้ตังค์ด้วยแล้วก็มาแบ่งให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของธุรกิจ เนี่ยอันนี้คือการสร้างรายได้แบบ YouTube มีช่องนึงกูได้เดือนละประมาณ 3-4 พันแล้ว เดือนมกราได้เยอะหน่อยเดือนธันวาเพิ่งเริ่มเปิดสร้างรายได้ได้ 2,000 มกราได้ 8,000 เพราะว่ามันมีอยู่คลิปนึงมันแบบมันเป็นพีคแต่พอ กุมภาแม่งก็เหลือ 3,000 เพราะว่ามันเป็นคลิปปกติแหละมันมีอยู่คลิปนึงที่แบบว่าคนอยู่ดีแม่งคนเข้ามาดูเป็นแสนแต่ก็ มีคลิปเดียว <laughs> เพราะว่ากูลองทำแนวนั้นอีกมันก็ไม่อันนั้นแล้วเพราะว่า มันไม่รู้ว่าต้องมันบอกไม่ถูกอะ YouTube มึงต้องลองทำในแต่ละแนวอะ เนี่ยเห็นไหมคืออันเนี้ยคือการสร้างรายได้กับ YouTube โดยที่รับเงินผ่านโฆษณาอ้าวแล้วที่กูบอกว่าไอ้ช่องใหม่กูอะ107 Subscribe ตอนนี้107แล้วมั้งเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนดูแบบ real time เลยนะ เปิดโชว์เลยนะไอสัตว์เอ้ย Subscribe น่าจะประมาณเท่าไหร่วะ คือยังไม่ถึง 1,000 sub แต่ก็เปิดไม่ได้เปิดสร้างรายได้มีรายได้อุ้ย124แล้วเว้ยแม่งสุดยอดเลยแบบเนี่ย กูบ้าเพราะว่าเนี่ยมันแบบ เดี๋ยวให้ดูปุ๊บ นี่ดูช่องกูอ๋อแป๊บนึง นี่ดูช่องกูไอ้สัตว์ ฮะ สร้างรายได้ ไม่ต้องไปดูหรอกมัน จำนวนการดู 9,000 กว่าคน นี่ปุ๊บภาพรวมเดี๋ยวกูดูภาพรวม อ๋อนี่ไงเดี๋ยวดูกูดูแล้ว นี่ยอดดูกราฟโคตรสวยเลยไอ้สัตว์ เห็นปะวะไม่เห็นก็เรื่องของมึง ยอดดูแม่งแบบ แตะวันละพันแล้วตอนนี้ จำนวนการรับชมก็ นี่ก็เยอะขึ้น ผู้ติดตามก็เยอะขึ้น คือ channel เนี้ยมันเป็น channel รีวิวของแต่มันเป็น channel ที่รีวิวของแบบที่ไม่มีใครรีวิวอะ คือเวลาเราจะทำอะไรนะเราทำอะไรแปลกๆใหม่ๆเว้ย เอ้ยลืมบอกรายได้มาจากไหน รายได้มาจากการแปะลิงก์ในเมื่อ มันจะมีมาจาก3ทางคือ ชมโฆษณา2รายได้สายเปย์อย่างช่อง SJ88 นะกูก็จะแนบคลิปอะไรวะ นะจะมีคลิปลับสำหรับพวกดีวง DY ซึ่งกูไม่ได้ทำมาเป็นเดือนแล้วไม่รู้มึงยังอยู่ตำแหน่งกันหรือเปล่าก็พูดง่ายๆว่าแบบสนับสนุนช่องเดือนละ300ก็จะมีเห็น item ดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ดีหรอกไอ้เหี้ย item มันก็ธรรมดาเลยคือ DY นะกูบอกให้นะมันก็คือสิ่งที่กูพูดแหละแต่กูเอามาเฉลยว่ามันคืออะไรสมมติกระโปรงทรง A ป่ะกูพูดเกี่ยวกับกระโปรงทรง A อะไรอย่างเงี้ย DY กูเอามาเฉลยเนี่ยว่ากระโปรงมันเป็นกระโปรงอย่างงี้กูยิง ad อะไรอย่างเงี้ยใน DY นะแต่กูไม่ได้ลงคลิปมาสักพักแล้วแต่คิดว่ากำลังจะลงเร็วๆนี้เพราะว่าการ์ดจอเพิ่งได้กลับมา การ์ดจอเพิ่งได้กลับมาตอนนี้กำลังซื้อสาย HDMI ใหม่อยู่ กำลังจะทำคลิปแบบ ใหม่ซื้อสาย HDMI มาใหม่ เอาไอชิบหายหมากู มันจะขับรถเร็วกันตำพ่องนะวะ คือเนี่ย กูก็กำลัง ทำ ใหม่ก็คือรายได้มาอีกทางนึงก็คือแบบคนสนับสนุนเว้ยคนสนับสนุนช่องแบบเปย์ของกูก็แบบมีสิ่งล่อ ก็สมาชิกถูกสุดก็30 บาทจะได้ดูคลิปคือบางคลิปกูก็ไม่ได้บ่อย public อ่ะ มันจะได้ดูคลิปก่อนชาวบ้านเว้ย อย่างบางเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่4คลิปบางที่ยังไม่ได้ public สมาชิกก็ได้ดูก่อนโดยที่ไม่มีโฆษณา คือถ้าเกิดสมมติมึงไม่มี YouTube Premium นะแล้วมึงไม่มี YouTube Premium แล้วมึงดูแค่ช่องกูนะแล้วมึงอยากชมแบบไม่มีโฆษณา มึงก็ เลือกแบบ มึงก็สมัครสมาชิกได้ไอ้แค่เดือนละ30 บาท กูจะปล่อยคลิปก่อนแล้วที่คลิปที่แบบเปิดให้สมาชิกดูอะ คลิปที่เปิดให้สมาชิกดูอะ มันเป็นคลิปที่แบบว่า ไม่มีโฆษณา มันทำให้มึงอันนั้นอะมึงชมได้อย่างอันนั้นแต่กูรู้มึงใช้ไอ้นั้น YouTube Skip ไอ้สัตว์ Adblock มึงไม่มีโฆษณาเหมือนกันไอ้เหี้ยอ่ะ เนี่ยก็คือรายได้มาจากโฆษณา YouTube 2มาจากคนเปย์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ไอ้เหี้ยแต่ช่อง SJ88 แม่งที่กูต้องทำรายได้ใหม่อ่ะปกติอ่ะกูจะมีรายได้จากช่อง SJ88 ไปหมุนเงิน พูดง่ายๆกูจะมีรายได้ประมาณเดือนละประมาณ10,000 20,000อะไรเงี้ยหมื่นต้นๆหมื่นปลายๆ 20,000 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยไปหมุนในการซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยแม่งแบบ ช่วงที่ปลายปีที่แล้วเนี่ยกูเอา เงินแม่งใช้เยอะ รัก เอาหมาไปหาหมอเอาหมอไปหาหมาอะไรอย่างเงี้ยกูก็ต้องหารายได้เพิ่มใช่ไหมกูก็ รายได้ SJ88 นี่ก็ต้องยกให้หมาไปเหี้ย แม่งกูสงสารเมียกูใช่ไหมเลย เดี๋ยว ปิดคลิป อ่ะ ก็ทำช่องใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้หวัดดีบ๊ายบายเฮียตัดจบแม่งเลย